สวัสดีครับ M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวส่งงานลูกค้านะครับ เป็นระบบแสงสว่างโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่ง เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับที่ขายดีของทางร้านก็คือมีข้อดีก็คือประหยัดนะครับ ประหยัดแล้วก็การเพิ่มหลอดนั้นทำได้ง่ายนะครับ การเพิ่มหลอดนั้นทำได้ง่ายนะครับทำได้ง่ายแล้วก็ราคาถูกกว่า การใช้งานที่ทนกว่านะครับ เพราะเป็นระบบ ดี ซี ทั้งระบบเลยนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับที่ลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ ทั้งหมด สิบ หลอดนะครับ สั่งเข้ามาทั้งหมด สิบ หลอดเลยนะครับ เป็นหลอดเล้งกว้างก็คือใช้ระบบ สิบสอง โวลต์ก็ได้ ใช้ระบบ ยี่สิบสี่ ก็ได้นะครับ เป็นหลอดตั้งแต่ สิบสอง ถึง แปดสิบห้า โวลต์นะครับ ระบบนี้ดีกว่าเป็นสปอตไลท์อย่างไรนะครับ อย่างไรก็คือการเพิ่มหลอดแต่ละจุดเพิ่มแค่หลอดละร้อยกว่าบาทเองนะครับ แตกต่างจากสปอตไลท์นะครับ จะเพิ่มจุดละพันกว่าบาทเลยนะครับ ต่อหนึ่งหลอด ทีนี้การเพิ่มก็ทำได้เลยครับ ต่อพ่วงต่อเพิ่มได้เลยนะครับ ไม่จำกัดเลย โดยที่ ใช้แบตเตอรี่สองลูกก็คือเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ในส่วนชุดนี้ แล้วก็มีคู่มือการต่อให้นะครับ การต่อนะครับ มีสายแผงโซลาร์เซลล์ให้ แล้วก็ ต่อกับตัวขั้วแผงได้เลยนะครับ เข้าสายไปเรียบร้อยนะครับ ชุดนี้เป็นของคุณพี่ชัชวานนะครับ ชัชวานสั่งมาจากอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้ความกรุณากับทางร้าน M Max Solar Cell นะครับ สินค้าจะส่งให้วันนี้ครับ ทีนี้มาดูในส่วนของระบบนะครับ ทุกจุดมีคู่มือบอกนะครับ เป็นสติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์บอกทุกจุดเลยนะครับ ตรงไหนต่ออะไรบ้างนะครับ มีคู่มือบอกทุกจุดเลยนะครับ มีฟิวส์ป้องกันหลอดด้วย ตัวนี้ลูกค้าสั่งเข้ามาว่าจะต้องการเป็นแบบเปิดปิดเองนะครับ จะต้องการเป็นแบบเปิดปิดเองนะครับ เป็นแบบเปิดปิดเองทั้งสิบหลอดเลยนะครับ เปิดปิดเองทั้งสิบหลอดนะครับ ก็อันนี้ตัดระบบอัตโนมัติเข้าไปนะครับ หรือว่าบางท่านจะให้สั่งใช้เป็นระบบอัตโนมัติที่มีตัว photocell ก็ได้นะครับ ทางร้านก็ยินดีประกอบให้เลยนะครับ ขอให้ระบุความต้องการของท่านมาว่าต้องการเป็นระบบไหนนะครับ ต่อแบบไหนบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น charger สามสิบ แอมป์นะครับ เป็นรุ่นทนของทางร้านเลย ตัวนี้ใช้งานได้ดีมากนะครับ การใช้งานได้ดีมาก ไม่ค่อยมีปัญหาครับ ตัวนี้ทนมากนะครับ ทนมาก มีสายด้วยนะครับ มีสายตามที่ลูกค้าสั่งมาเลยนะครับ จัดสายจัดอุปกรณ์ให้ครบนะครับ สั่งแผ่นของทางร้านด้วยนะครับ หนึ่งแผ่น แล้วก็ลูกค้าก็ใช้แบตเตอรี่ของลูกค้า สอง ลูกนะครับ M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ครับ M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลก ยินดีบริการทุกท่านครับ สวัสดีครับ